สวัสดีครับไพเมทชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างาน อุดมสุขเหมือนเช่นเคยนะครับผม หลังจาก กดเสร็จแล้วนะครับผ่านไปสองวันนะครับรอรถมานะครับผม ผมก็ วันนี้ก็ มายกก้อนน้ำหนักขึ้นแล้วครับผมเตรียมการย้ายแล้วนะครับ ย้ายไปบางส่วนแล้วครับผมเนี่ยไปสามเทรลเลอร์แล้ว ตอน เทรลเลอร์มา กับตอนยก ก้อนน้ำหนักใส่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมเป็นคนขับเครนนะครับ เนี่ยครับผมตอนนี้ก็ รอ เทรลเลอร์อีกสามคันนะครับผมเพราะว่าวันนี้ นัดกันไว้หกเที่ยวนะครับผมหกเทรลเลอร์ไปแล้วสามเทรลเลอร์นะครับ เหลืออีกสามนะครับเนี่ย ก็จะเป็นก้อนน้ำหนักกับเป็น beam นี่ครับผม จะเป็นเอกระบอกกดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ไปลงนะครับ จุดหมายเป็นที่แน่นอนแล้วครับผมที่บางปะอินครับ ไปกดเข็มไอนะครับสามสิบนะครับผม เนี่ยครับผมหน้างานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอรถมาผมก็ไปถอด กระบอกถอด เอหน้าหนีบไว้นะครับ เพื่อทำการยกขึ้นนะครับผม โอเคครับผม นี่แหละครับผมสายอาชีพนะครับ หน้างานก็จะประมาณนี้ครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัท ผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกรครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผมมีครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกดเครื่องตอกนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับ เครื่องกดก็ระบบไฮดรอลิกเสียง ไม่ดังไม่สะเทือนนะครับเนี่ยครับ อันนี้ผมก็ standby ไว้นะครับเนี่ยเกี่ยวไว้รอแล้วแล้วรอเทรลเลอร์อย่างเดียว นะครับผมหน้างาน เสาเข็ม ต้นนั้นกดไม่ลงนะครับก็เป็น <laughs> สัญลักษณ์ไว้เลยนะครับ ปากทางเข้า โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ